สวัสดีค่ะ มาพบกับเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาไฟมันแจ้งไปไหม <laughs> ไฟมันแจ้งไปไหมเอ่ย เจี๊ยบจะมาเล่านิยายนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องที่เจี๊ยบแต่งขึ้นมาเองนะคะ เป็นเรื่องที่เจี๊ยบแต่งมาเอง จะว่าไฟมัน ไฟมันไอ้นี่ไปอะแจ้งไป ปิดไฟ เป็นเรื่องที่เจี๊ยบแต่งขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องของน้องดาวค่ะ เธอมีชื่อว่าน้องดาวนะคะ เธออาศัยอยู่กับแม่ของเธอค่ะ แล้วก็เธอก็อาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงของเธอด้วยนะคะ แม่ของน้องดาวมีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะ ส่วนพ่อเลี้ยงก็ไม่ทำงานทำการอะไรค่ะ มีหน้าที่อย่างเดียวนะคะ ขับรถไปส่งแม่ของน้องดาวที่ทำงาน แล้วก็รอรับแม่ดาวกลับบ้านนะคะ แม่น้องดาวกลับบ้าน แล้วก็ ตอนกลางวันเขาก็จะไม่ทำอะไรค่ะ เขาจะขลุกอยู่ในห้องของเขา และเขาก็เป็นคนที่ชอบเล่นเลขนะคะ เล่นเลขเล่นอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดเขาถูกเลขนะคะ เขาก็จะเอาเงินมาให้แม่นะคะ แล้ววันไหนที่เขาถูกเลขนะคะ เขาก็จะแบบพาแม่มานั่งกินข้าวกันนอกบ้าน ทำอะไรกินกัน แล้วก็ดื่มกินกันแบบนั้นนะคะ เป็นประจำ นั่นก็เป็นภาพที่ดาวติดตามาตลอดเลยนะคะ ที่เออเวลาเขามีเงินอะไรเงี้ย เขาจะมานั่งกินข้างนอกกัน แล้วก็ส่วน ส่วนอ่า ส่วนดาวนะคะ ดาวก็จะเป็นคนที่เขียนนิยายขายทางออนไลน์นะคะ เขียนนิยายขาย แล้วก็ดาวก็มีแฟนนะคะ เธอมีแฟนค่ะ แฟนของเธอก็เป็นรุ่นพี่ในการเขียนนิยายเหมือนกันนะคะ รุ่นพี่คนนี้เขาก็จะแนะนำให้น้องดาวเขียนแบบนี้นะ แนวทางนี้ ให้น้องดาว ให้น้องดาววางการตลาดตรงไหนแบบไหนนะคะ เขาก็จะพาน้องดาวแล้วก็สอนน้องดาวจนน้องดาวเริ่มแบบทำเก่งอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ เขาสองคนก็ชวนกันไปเขียนนิยายที่เสม็ดนะคะ แล้วก็มันก็ เสม็ดเสร็จทุกรายค่ะ น้องดาวก็เป็นของพี่เขาทันทีนะคะ หลังจากค่ำคืนนั้น แล้วน้องดาวก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ประทับใจพี่คนนั้นเขามากๆ ประทับใจเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นดาวก็ไม่ได้เจอเจออะไรเขาอีกเลยนะคะ จน จนเพื่อนๆของดาวบอกว่าเออผู้ชายที่เธอไปเขียนนิยายได้อะที่เสม็ดตอนนั้นน่ะเขามีลูกมีเมียแล้วนะอะไรเงี้ยทำให้ดาวเสียใจมากๆเลยนะคะ ดาวเสียใจมากๆไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย ดาวก็ไม่กล้าไปพบเจอเพื่อนๆอีกเพราะว่าอายนะคะ แล้วหลังจากนั้นดาวก็ใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ที่บ้านกับแม่กับพ่อเลี้ยงนะคะในการเขียนนิยาย แล้วก็ อยู่ๆมาวันนึงนะคะ อยู่ๆมาวันหนึ่งเจ้านายแม่เจ้านายของแม่ก็ให้แม่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดประมาณสามวันสองคืนนะคะแม่ดาวก็เออตกลงที่จะไปนะคะเพราะว่าเจ้านายเขาให้ค่าจ้างสูงนะคะสูงมากเพราะว่าไปช่วยเขาแบบว่าเขาจะพาลูกๆไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยต้องไปดูลูกเขาไปแบบ ทำอาหารการกินอะไรเงี้ยแม่ดาวก็เลยไปถือว่าโอกาสพักผ่อนแล้วตอนนี้ดาวดาวรู้เรื่องนะคะว่าแม่ตัวเองจะไปทะเลแล้วดาวก็ไม่อยากอยู่กับพ่อเลี้ยงนะคะ ดาวก็เลยขอแม่ว่าดาวอ่ะจะไปเขียนนิยายที่เชียงใหม่เชียงรายก็ว่ากันไปนะคะ แล้วดาวก็เก็บกำลังตอนนั้นกำลังเก็บของเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ที่ห้องนะคะพ่อเลี้ยงก็กลับจากการที่ไปส่งแม่มานะคะก็กลับเข้ามา แล้วก็เข้ามาที่ห้องดาวนะคะแล้วก็บอกว่าเออดาวไม่ต้องไปหรอกอะไรเงี้ยพ่อไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยดาวก็บอกดาวจองรถเอาไว้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็ผลัก เขาไม่ได้ผลักดาวดิเขาออกไปปิดประตูนะคะออกไปปิดประตูก่อนแล้วดาวเห็นเขาไปปิดประตูดาวก็ไปเปิดประตูค่ะอ่า เขาก็ผลักกันไปผลักกันมาแย่งประตูที่จะเปิดประตูกันนะคะสุดท้ายแล้วตอนนี้เขาก็เลยผลักดาวลงไปกับที่นอนที่นอนเป็น ที่นอนฟูกธรรมดาผลักไปแล้วก็ยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างนี้นะคะจนในที่สุด เสื้อผ้าของน้องดาวอ่ะมันก็ ตกออกมากองที่พื้นนะทุกชิ้นเลยค่ะทุกชิ้นเลยก็ไม่เหลือสักชิ้นนะคะก็ตกออกมากองที่พื้นแล้วหลังจากนั้นนะคะดาวกับพ่อเลี้ยงก็มีอะไรกัน สองคืนสามวันนะคะ ตอนที่แม่ของเธอไม่อยู่แล้วเธอก็ไม่ได้ไปเขียนนิยายที่เชียงใหม่เชียงรายอย่างที่เธอตั้งใจเลยนะคะเพราะว่าเธอต้องอยู่กับพ่อเลี้ยงที่ ที่เธอไม่ได้ตั้งใจนะคะแล้วเธอก็ปฏิเสธมันไม่ได้เพราะว่าตอนนั้น เราก็บอกว่าโดนเข้าไปแล้วก็ปฏิเสธมันไม่ได้เนาะว่ามันเป็น อาการแบบไหนอารมณ์แบบไหนนะคะเพื่อนๆพี่ๆก็คงจะเข้าใจนะคะหลังจากนั้น ดาวก็เก็บความลับไปเรื่อยๆนะคะแม่ของเธอก็ไม่รู้นะคะ แล้วเวลาแม่ของเธอเข้านอนนอนหลับไปอย่างเงี้ย พ่อเลี้ยงก็จะเข้ามาหาดาวตลอดทำแบบเนี้ยจนบ่อยๆจนบ่อยๆจนดาวเริ่มทนไม่ไหวนะคะเธอคงอึดอัดอ่ะ เธอก็เลยขอแม่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะคะ แม่เธอก็เข้าใจเพราะว่าเธออ้างว่าเธอจะไปเขียนนิยายใช้ชีวิตส่วนตัวของเธอนะคะแล้วความลับของดาวกับพ่อเลี้ยงก็เป็นความลับต่อไปนะคะโดยที่แบบ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยนะคะทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ทั้งแม่ดาวนะคะไม่ไม่รู้ว่าดาวกับพ่อเลี้ยงมีอะไรกัน แล้วดาวก็ไม่ได้กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแต่ดาวยังส่งเงินให้แม่ของเธอทุกเดือนนะคะเดือนละ สามพัน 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 บาททุกเดือนแล้วตอนนี้ดาวเธอก็ เขียนหนังสือขายตามออนไลน์นะคะมันก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วเรื่องของดาวก็จบลงค่ะอันนี้เจี๊ยบก็เล่าแบบ เนาะ ค่ะอย่างนั้นขอบคุณนะคะฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจี๊ยบด้วยนะคะงั้นสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะเจอกันค่ะใน นิยายเรื่องสั้นเรื่องหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บายค่ะ